สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงศาสตร์ของจีนนะครับ เกี่ยวกับการกดจุดบำบัดโรค ก็มีด้วยกันประมาณ 8 ท่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันทีละท่าเลยแล้วกันนะครับ ท่าแรก ก็จะเป็นลักษณะของการแก้ปวดหัวครับ โดยลักษณะของการแก้ปวดหัวเนี่ยเราก็จะกดแล้วก็ปล่อยนะครับ บริเวณนี้ครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นะครับ ใช้วิธีกดค้างไว้นับ1ถึง3แล้วก็ปล่อย ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆสัก30 ครั้ง นะครับ จะแก้ปวดหัว ส่วนจุดที่2นะครับก็คือการคลายเครียด นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นจุดนี้ครับ ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อย ใช้วิธีเดียวกันครับ กดแล้วปล่อยประมาณ30 ครั้ง กดนับ1 2 3แล้วก็ปล่อย กดนับ1 2 3แล้วก็ปล่อย30 ครั้งนะครับ อย่างที่3นะครับเป็นการเพิ่มพลังสมองหรือว่ากระตุ้นสมองให้มีการไหลเวียน ของเลือดที่ดีนะครับ ก็คือ กดปล่อยที่ปลายนิ้วเนี่ยครับกดแล้วปล่อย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  ไล่ตั้งแต่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย ทำแบบนี้ครับเป็นรอบๆสัก 30-50 รอบ เพิ่มพลังสมองครับ ให้สมองได้มีการกระตุ้นไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น ส่วนท่าที่4นะครับ บรรเทาอาการหวัดครับสำหรับคนที่เป็นหวัดบ่อยๆให้กดบริเวณนี้ครับนิ้วโป้ง นะครับเหนือนิ้วโป้งขึ้นมาตรงบริเวณเล็บครับเหนือเล็บขึ้นมานิดนึง กดแล้วปล่อย กดนับ1 2 3แล้วก็ปล่อย ทำแบบนี้ประมาณ30 รอบ บรรเทาอาการหวัดได้ครับ มาดูท่าต่อไปกันเลยนะครับท่าที่5ครับแก้ปวดหลัง แก้ปวดหลังกดบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณข้อมือครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันครับกดนับ1 2 3แล้วก็ปล่อย ทำ30 รอบ มาดูท่าต่อไปกันนะครับ แก้ไอครับ แก้ไอเนี่ยเราจะกดค้างที่บริเวณนี้นะครับ ตรงโคนนิ้วโป้ง กับโคนนิ้วชี้ อันนี้จะกดไว้นานประมาณ 3-5 นาที นะครับ กดค้างไว้เลย 3-5 นาทีแล้วก็ปล่อย แล้วก็มากดอีกด้านหนึ่ง จะเริ่มที่นิ้วโป้งก่อนหรือนิ้วชี้ก่อนก็ได้ นะครับ กดค้างไว้ 3-5 นาทีแล้วก็ปล่อย แล้วก็มากดอีกนิ้วหนึ่ง ส่วนท่าที่ 7 นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีอาการท้องผูก นะครับ ก็คือกดบริเวณนี้ครับ ข้อมือเหมือนกัน แต่ต่างจากท่าเมื่อกี้ ท่าเมื่อกี้เนี่ยกดด้านนี้ อันนี้เรามากดด้านนี้ครับ นะครับ ถ้ากดด้านนี้บริเวณนิ้วโป้งเนี่ย แก้อาการปวดหลัง แต่ถ้ากดด้านนี้ ลดอาการท้องผูกครับ เหมือนกันครับ กดนับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย กดนับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย ท่าสุดท้ายครับ ท่าที่ 8 กระตุ้นการย่อยอาหาร นะครับ โดยการกดแล้วปล่อยบริเวณนี้ครับ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นะครับ กดนับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย กดที่เดิมครับ ค้างไว้นับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย กดนับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อย อันนี้แหละครับจะเป็นการกระตุ้นการย่อยอาหารของเรา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กดจุดบำบัดโรคครับ ศาสตร์ของจีน